อิ่มมาก
พี่ก็จะไปจีนอีกไหมคะจริงๆก็มีคุยกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบ say yes หรืออะไรนะครับแค่คุยกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าได้ไปอะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตครับอัปเดต
ชื่อเรื่องข้ามกำแพงเมืองจีนไปหารักค่ะ
น้องเริ่มอิ่มแล้ว เริ่
พูดไปเรื่อยเหรอ
มมี energy แล้วทุกคนเห็นว่าสังเกตดีๆนะครับถ้าน้องหิวข้าวจะนิ่งๆจะ moody moody หน่อยจะไม่ค่อยคุยแต่ถ้าเริ่มอิ่มจะมาแล้วเห็นไหมเริ่มยิ้มเริ่มอะไรเริ่มพูดเริ่มอะไรแล้วครับสังเกตได้ชัดมาก นะฮะ ชัดมาก
อุ้ยน้องแอบหยิกอีกแล้วค่ะทุกคนแอบหยิกข้างหลังอีกแล้วเลือดออกเลือดออกเลย
โอ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เวอร์มาก เวอร์มาก อิ่มแล้วอย่าลืมเต้นนะอยู่ถ้าเต้นตอนนี้น่าจะอ้วกใช่ไหม คนชอบอยู่เต้นมากเลยนะ
จริงเหรอ
เมื่อวานเราเห็นแชร์กันเต็มเลยของหมดแล้วล่ะครับหมดแล้วครับพี่คนนั้น
เขา บอกหยิกเก่ง
พี่คนนั้นเขานี่ยังไงเขาสามารถอะไร
<laughs> ซื้อได้หรือยัง